อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่ แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอ รักคือการให้ ไม่อาจครอบครองไว้ ฉันก็รู้และก็เข้าใจ แต่ไม่พอเท่าวันนั้นที่เธอได้กอดฉัน
โอ้โหกูนึกว่ามึงล็อกหัว
มันเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งไปเท่าไรเธอเองจะรู้บ้างหรือเปล่า คืนนั้นที่เธอพลันบอกฉัน ปล่อยให้เธอได้เจอ ทางที่ดี
โหเหี้ยสู้ไม่ไหวว่ะ
ปล่อยให้เธอได้มี ชีวิตใหม่ ปล่อยให้การเฝ้ารอ
รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไปไหน ปาฏิหาริย์บันดาลเราสองให้กุมหัวใจกันเอาไว้ แม้ว่าฉันจะเลวหรือร้ายอย่างไร เธอยังรักและพร้อมเข้าใจ
ยามนอนจะฟังนิราศกาบหรือจะฟังบทรามกรค่าเทอมหนูไม่มีก็บอกเฮียเดี๋ยวเฮียจัดให้ไอโฟนหนูล้าหลังก็บอกเฮียเดี๋ยวเฮียจัดได้กระเป๋าหรือกุชชี่จะเอาสร้อยเพชรหรือว่านาฬิกาทองจะกิน เค เอฟ ซี หรือกินไก่ในบอนชอนจะคอยกล่อมหนูในยามตื่นหรือยามนอนจะฟังนิราศกาบหรือจะฟังบทรามกร
สะใจวัยรุ่น
กูไม่อยู่กันนะเคเซนห้าสิบอีเหี้ยดีได้ เออ
หน้าสะบัดไป
But if you love my friend พี่ไม่รับประกันนะจ๊ะ baby เพื่อนพี่ทุกคนมันหลอกเยสาวสวยคนน้องยังโดนเท one night stand แค่นั้นเองชอบพี่ดีกว่าจะได้โลเลยจะได้คิดจะได้กลัวจะได้กังวลไปอย่าไปชอบเลยน้องมันไม่ดีต่อใจชอบพี่ดีกว่าไม่ไม่ดีต่อใครทำมารักกับพี่คงจะดีต่อไป เพื่อนพี่มันล่อน้อง ระวังเอาไว้น้อง อย่าได้สบตามอง ไม่ต้องไปคิดลอง มันมีแค่พี่คนเดียวที่ดีที่
นานเท่าไรก็ยังที่จะรอ อย่ากลัวการที่จะกลับมา แม้ จากวันนั้น ไม่รู้ที่ผ่านมานั้น ฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจ กว่าที่จะรู้ ว่าตัวเธอนั้นสำคัญเท่าไร ของเราไม่อยากจะถามว่าเราจะเหมือนเดิม ได้ไหมแค่อยากให้รู้ที่ผ่านมานั้น ฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจ ดี